เคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาฟังเสียงตัวเองจากการบันทึกถึงได้ฟังแปลกๆ เหมือนไม่ใช่เสียงเรา จริงๆ แล้วนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ใช่ว่าเสียงเราผิดปกติ หรือเครื่องบันทึกมีปัญหา เรื่องนี้เริ่มต้นที่การทำงานของหูเรา เวลาพูดเสียงจะเดินทางถึงหูได้สองเส้นทาง เส้นทางแรก เสียงออกจากปาก เดินทางผ่านอากาศ เข้าสู่หูภายนอก แล้วไปยังแก้วหูเหมือนกับเสียงของคนอื่น เส้นทางที่สอง เสียงสั่นสะเทือนผ่านกระดูกและเนื้อเยื่อในกระโหลกศีรษะ ส่งตรงไปยังหูในทำให้ได้ยินเสียงที่หนาแน่นและลึกกว่า ปัญหาเกิดขึ้นตรงนี้ ไมโครโฟนจับได้เฉพาะเสียงที่เดินทางผ่านอากาศเท่านั้น ไม่สามารถบันทึกการสั่นสะเทือนในกระโหลกศีรษะได้ เสียงที่ได้จึงฟังเบาเปลี่ยนไป วิธีแก้ง่ายมาก บันทึกเสียงตัวเองบ่อยๆ ฟังซ้ำๆ สมองจะปรับตัวให้คุ้นเคยกับเสียงจริงของเรา แล้วจะไม่รู้สึกแปลกอีกต่อไป นี่เป็นเสียงจริงของเราที่คนอื่นได้ยิน ซึ่งจริงๆ แล้วดีกว่าที่เราคิดมาก